เอาล่ะพี่ซีดเบเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV และก็มาอยู่กันใน Roblox keyword ไทยเนี่ยนะก็มี map ต่างๆที่เรา list เอาไว้เนี่ยเพียบเลยแต่ว่า map แรกที่ค่อนข้างที่จะเห็นและแบบว่าอยากจะเข้าไปดูก็คือ map เที่ยวชมงานวัดซึ่งพระเป็นคูริลินแถมยังชมฟรีคอนเสิร์ตคาราบาวด้วยอะเอ้ยน่าเล่นว่ะไม่มีคนเลยเออคาราบาวคอนเสิร์ตคาราบาว
ระวังเพลงลิขสิทธิ์นะ
เข้าไปเป็นเพลงเบียร์ช้าง คาราบาวกับพี่ตูนใครดังกว่ากันวะ คาราบาวใช่ไหม
เฮ้ยพี่ตูนไม่ดังเลย
Five minutes later.
เฮ้ยไปดูคอนเสิร์ตดิดูดิเขาควายโคตรใหญ่เลย
โอ้ ยเอาละขึ้นไปร้องเพลงเบียร์ช้างดิ
เฮ้ยมีนักร้องด้วยดูดิ
ไอ้พี่พี่แอดคาราบาวเปล่า
เอ็ด
ไอ้จัสตินฮิล เอ้ยบัวบนเวทีฝรั่ง ไหนพี่แอดคาราบาวกูขึ้นไปเจอแต่จัสตินฮิล ไอ้จัสตินฮิลนี่มันใครวะกูพยายามหักห้ามใจไม่ให้ตัวเองเข้าไปยัง Life in Thai Military French อยู่หรือว่าทหารฝรั่งเศส
เฮ้ย เข้าดิเข้าดิ
<laughs> จัดไปดิจัดไปดิคนอย่างแย่ แย่ไปไหนเนี่ยเอาอีกแล้วชีวิตกูแม่งจะติดอยู่แต่รั้วหาเนี่ย เอาแล้วระวังกูซื้อนะเฮ้ยกูซื้อปืนเรมิงตันได้นะระวังกูมีเรมิงตันนะมึงสองร้อยห้าสิบ Robux เรมิงตันแปดเจ็ดศูนย์จัดไปดิ อ้าวเรมิงตันหายไปขอรีตัวละครก่อนเดี๋ยวแบบเมื่อกี้เรมิงตันมันเข้าตัวกูอะ
อ้าวไม่มียศใช้ปืนไม่ได้แค่ประชาชน
เอาแล้วเรมิงตันหายไป
ไม่มียศใช้ปืนไม่ได้เป็นแค่ประชาชน
อ้า วซื้อฟรีเลย
จี เอ็ม ผมซื้อปืนปืนหายเอ้ยกูใช้คำว่า จี เอ็ม ด้วยเขาจะเข้าใจไหมเนี่ย
อ้าวเฮ้ยทำไมถามดีๆอ่ะ โอ้ไม่ได้เข้าเส้นด้วย
เจออ้ำโอ้ย
เฮ้ยยังไม่ได้เหยียบเส้นเลย
ลูกหลงลูกหลง ลูกหลง
พี่ลงน้ำนั่นได้ไหมน้ำตรงนั้นน่ะ น้ำตรงนั้นน่ะข้างข้างขวาลงลงได้ปะ
ตรงไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวลองลอง ลองดู
แม่งมันลุมยิง <laughs> โคตรเยอะเลยลุมยิงทั้งกลมเลยอ่ะ <laughs> ยิงแบบนี้ต้องเป็นทหารจริงๆแน่ๆ
เฮ้ยยิงกันเลยวะอืมทหารปลอมด่ามัน
แม่กูชักจะโมโห พี่ปลอมปลอมมันไม่ใช่ปลอม นั่นมันกระปอมไอ้สัตว์
ไอ้เอ้ยยิงยิงกันวะ เฮ้ย กูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
โอ้ย Barrett มันเอา Barrett ยิงมีคนยิง Barrett ด้วยเออเออ ไอ้ห้ามพิมพ์เลยอ่ะพิมพ์ก็ไม่ได้เหรอวะกูกลัวแล้วตอนนี้กูกลัว
สั่นกลัวแล้ว
กลัวแล้ว
เฮ้ยขอโทษมิวขอโทษได้ไหมขอโทษแม่งพวกทหารโลบัสพวกนี้มัน <laughs> ร้ายกาจจริงๆ
แม่งแม่งปกป้องประเทศชาติอย่างสมบูรณ์แบบเลยอ่ะ
เติมเงินหรือปืนแต่ปืนหาย
เออเออถามมาหน่อยดิ
ตอบดี เอาเฮ้ยกูไม่ได้พิมพ์คำหยาบนะพี่ว่าตอบ
พี่ตายแน่
ไม่พี่ว่าตอบไม่ได้เออ ไอ้พิมพ์อะไรไม่ขึ้นเลยเออ ไอ้กูแย่แล้ว
ผมต้องโดเนทใครเพื่อได้ยศ ผมมีเงินซื้อพวกคุณ อ่ะนี่กลุ่ม Royal Thai Army Military อ่ะจอยแล้วอ่ะ
เข้ากลุ่มแล้ว
อ่ะเข้าแล้วใส่ชุดเลยพี่
ได้ชุดเลยพี่ชุดอะไรอ่ะ
ไหนไหนชุดอ่ะ
ข้างในนี่ปะ นี่เหรอ
โอ้ย
อ้าว
อ้า
เรียนแล้วแก อ้าวชุดกูผิดระเบียบมีดาบด้วย
พี่มายืนแถวตรงนี้
คือโดนมีคนโดนยิงด้วย
เบเกตไม่มาฝึกกับเบเกต
มันยิงผมรัวๆเลย
มึงพยายามลงน้ำตรงนั้นนะ
ไหนเขาฝึกกันยังไงวะ
เออเขาฝึกกันยังไงกูไม่เคยฝึกเลยกฎในการฝึกนั่นแหละเขาบอกอยู่ห้ามก่อกวนครูไว้ก่อนพูดได้ขออนุญาตเสมอ
เอาเลยพี่
แม่งเขาเป็นผู้บัญชาการกองทัพบกเลยอ่ะ
เยอะโคตรใหญ่เขาบอกให้พิมพ์ ที พี เอส ก่อนพูดเสมอเลยนะ
ไม่ทำเลย ทำเลย ไอ้
ไอ้มึงลืม ที พี เอส ด้วย
ไอ้ พี ที เอส
ไอ้เหี้ยเขาอยากตั้งใจฟังอะพวกกูแม่งมาตลกอย่างเดียว
Five minutes later.
ขวาหัน เอาแล้วกูขวาหันเป็นเว้ยขวาหันดิไม่จะขวาไงอ่ะระวังนะเขายิงนะ
ไม่ยอมหันด้วยเขาบอกอยู่ว่าห้าม เอ เอฟ เค เลยนะ ตายนะ
เฮ้ยบาเรตโอ้ย
ทหารเกมเป็นงี้เหรอ กูจำไม่ได้ว่าเป็นอย่างงี้
เฮ้ยกำลังหันนี่กำลังหัน นี่เล
เรื่องว่าเลย
ย กึ่งขวาหันนะตั้งนี้ เอ้ย
เฮ้ยนี่มันไม่ถูกอ่ะ
เอ้ยมึงอย่าโดนบาเลตนะ
ชี้เลย
เฉียงเด้
ยิงหัวหลุดเลยยิงหัวหลุดเลยเฮ้ยไอ้นั่นอีกคนนึงอ่ะ
ระวัง ไม่เฉียงแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่แบบซ้ายหันขวาหันเลยตอนนี้เป็นแบบว่ายืดรอดไปแล้วอ่ะ
พักพักพักท่าไหนวะ
อะไรวะ เออ
ท่าไหนอะไอ้ตามระเบียบพักตามระเบียบพัก
เฮ้ยกูยกขากู
ไปฟักไงพี่
อะไรอะหมูอะไร
ฟักดีฟักดีฟักดี
เจอแล้วปวดเออ
ไอ้เหี้ยโอ้ยเกือบตายเกือบตาย
รู้สึกมันเล็กก็ตาไม่ดี
เฮ้ยต่อไปไปภาคสนามแล้ว
เฮ้ย
พี่พี่เทสเย่ ไอ้พี่ ไอ้เหี้ยโดนยิงนะไอ้เหี้ย
พี ที เอส อะ
พี่สัญญากับกูดีว่าเราได้
ได้อะไรอะ แล้วเราจะโดนจากกันไปอะ
เมื่อกี้กูไม่เห็นมีคนพิมพ์เขาว่าแคนดูหรือทำไม่ได้แล้วตัวละครไม่พูดมันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้ ก็หลังจากตรงนี้นะครับทุกคนไอ้พวกที่ฝึกๆกับเราตะกี้เนี่ยนะมันก็หลุดเกมกันไปเยอะเลยคนมันน้อยมากพวกผมก็เลยถือโอกาสพิมพ์บอกว่าเฮ้ยขอเบเกตมาฝึกด้วยคนดีได้เป้าและเขาก็อนุญาตด้วยโคตร lucky
เมื่อกี้ต้องเข้าแถวให้ตรงนะไม่งั้นโดนมันยิงนะ
เหรอไม่เข้าแต่
ไอ้เหี้ยขี้ขู่ใช่ไหม
อะไรอะไรคือกิฟมีวี
ไอ้พี่มึงโดนสั่งอ่ะ
แม่งแต่น่าจะยาเนี่ยแม่งนี่มันนับสองร้อยแล้วอ่ะกูไปเลย
ไอ้พี่ ไอ้เหี้ยแล้วกูเพิ่งได้มาไม่เก็ต
เป็นเพียง
ไอ้เหี้ยมึงไปแล้ว อีกคนแล้วอีกคนหายไปไหน
แม่งกูมาเล่นฐานอะไรอ่ะ
อีกคนเขาฝึกแล้วครับ
<laughs>
อีกคนเขาฝึกแล้ว
อ้าว กูขับมาเลยกูจะเสร็จอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เขาจะให้เวลาสองร้อยวินาที cooldown สองร้อย let's go
เอ อไปเลยเอาไปสามคนพร้อมกันเลย
อ
เอือเราต้องช่วยช่วยกันเพื่อน
ม พวกกูมันเก่งอยู่แล้วพวกกูมันเก่งอยู่แล้วเฮ้ยขับรถไหม
เรา เราจะได้เป็นสามทหารเสืออย่าไปขับนะ
แต่ก็โดนยิง
เราอุตส่าห์มาถึงนี่แล้วสไปเดอร์แมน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 
เกาะเชือกไง
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนเป็นไงพวกมึงถึงยังไงอะ
เอ้ยถึงแล้วกูถึงแล้วกูถึงแล้วกูถึงแล้ว
ฮึบ
บูมสิบห้าปีบูม
ฮึบ ฮึบโอ้โหแล้วกูมาแล้วตอนนี้เรียบร้อย
แถวนี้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 
ฮึบปุ๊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 บโอเคเบเกตแถวนี้เบเกตเบเกตแถวนี้แถวนี้
มันอยู่ไหนอะ
เบเกตเบเกตแถวซ้ายเบเกต
ประแกน
เบเกต
มันไปแล้วไปเกตไปแล้ว พี ที เอส ไปแกตเด็ดหลุด
กูกูถูกคัดออก
ฮัลโหลผมเน็ตหลุด วิ่ง
เบเกต
ออกมาแล้วไปเกตรีบวิ่งมาแล้วอีกแถวนึงไปเกตอีกแถวนึง
ไอ้แกด้วยผมเด็ดหลุดแล้ว
มาดิมาดูดิเฮ้ยถ่ายรูปฝึกจบเฮ้ยแล้วพวกกูได้เป็นทหารแล้วไงพวกกูได้เป็นทหารแล้วมึงเตรียมตัวตายไอ้นะวะ
อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยพวกกูรุ่นสองร้อย แล้วพวกกูได้เป็นทหารสมใจแล้วไง
เลมิงตันของพี่ไงได้ใช้แล้ว
เออว่ะ เออว่ะ
ให้กูถามเขาเรื่องเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาด
แม่งิได้เล่นเลย
เอ้ ยทำความกันลบเลย
ได้ยินพวกข้ามเส้นแดงสักครั้งเลย
เฮ้ยเขาบอกขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นรถโอเคเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีรถวันนี้เลย
เฮ้ยแล้วพวกกู วี ไอ พี ระวังนะกูแอบมายิงคนช่วงเช้าทุกวันอะ
โอ้ยมีบีบรถด้วย
เฮ้ยเคลียร์เฮ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อขวาง ห้ามขวางห้ามขวางห้ามขวาง
เฮ้ยเคลียร์ทางเคลียร์ทาง
อ๋อนี่คือชุดเขาจะบอกนี่คือชุดที่เราต้องใส่ใช่ไหม
อ๋อเอาแล้วพวกกูหัวเกรียนหมดเลย
ไอ้ฮะ
Five minutes later.
เอาละท่าน
เบิกอาวุธตรงไหน
<laughs> พวกกูเซียนแล้วตอนนี้รอรีตัว
อ๋อรีตัว
สี่ตัว
รีตัวเอารี
อ๋อ
เลย รี
เอารี
มีจะเข้าตัวเอง
เลย
เลย
เอาไปด้วยเลย
รีบ โอ้ยเรมิงตัน หมดแล้วท่านท่านหมดหน้าที่แล้ว ตอนนี้พวกผมมีหน้าที่ปฏิบัติการแล้วและกูไปเลย
คือผมมีเรมิงตันเนี่ยผมมีแค่หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยบูมมีเรมิงตันด้วยเหรอ
เออมีแล้วมีแล้วมีแล้ว
ซื้อ ซื้อ
อ้าวไหนดูที่ใครผิดระเบียบบ้างวะ อย่าเลยเส้น ห้ามเลยเส้นเข้าใจไหม
ฝึกได้ตอนไหนยิงเขาเลยใช่ไหม
เฮ้ย
ห้าม
พูดอะไรห้ามพูด
ไอ้ไอ้นี่เลยเส้น
แกอยู่ข้างหลังแกอยู่ข้างหลังแกดูอยู่แกดูอยู่
ห้ามเลยเส้น
แกดูอยู่นะแกมาคุมงานอยู่
ห้ามเลยเส้น เฮ้ยพิมพ์ก่อนเลยคุมงานเลยห้ามเลยเส้น
ทำตัวดีไว้ก่อนแกคุมงานแกอยู่ข้างหลังเขาเลย
ห้ามกันเลย
แม่งยิงเลย
ไอ้บัตรไว้แม่งกูรอช่วงเวลานี้อย่างนานน่ะช่วงเวลาที่กูจะได้เป็นห่วงโซ่อาหารสูงสุด แล้วกูจะรักษายศนี้เอาไว้เข้ามายิงพวกมึงทุกวันเฮ้ย นี่ไง นี่ไง เอ้ยเขาบอกผมอยากเป็นทหารพีพิมพ์บอกได้เข้ามา เข้ามาในเส้นแดงเลย
เข้ามาได้
เข้ามาเข้ามา
ไอ้โดนดึงออกมา ไอ้มันกูกำลังตีปืนเลยกำลังยิงเลย
เฮ้ยเดี๋ยวผมพาทัวร์แมปเออไม่เป็นไรท่าน ผมชอบปฏิบัติหน้าที่ พี ที เอส เฮ้ยแม่งบันไว้ โอเคพี่ซีดเบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการดูพิเศษทีวีแล้วก็ Roblox ของเราก็เป็นยังไงกันบ้างวันนี้นี่ก็สมใจอยากพวกกูแล้วนะก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็จะมาเล่นแบบนี้บ่อยๆโดยมีการแบบว่าอาจจะมาเกลียนบ้างแต่ว่าไม่ถึงกับให้ปลดยศแต่เขาเรียกว่าแบบ เออพอมีพิธีบ้างยังไม่พีพีเบรกเกต
เออมาจัดการพวกหน้ารั้วไง
เออเออจัดการพวกหน้าเรือหลังจากนี้พวกกูโดนจัดการมานานขอยืนอยู่บนห่วงโซ่อาหารสูงสุดบ้างเด้ ก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจไปแต่ที่กี้และจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย